นักเลงอันธพาลในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย กับความเข้าใจเรื่อง แดงไบเล่ แล้วแต่ปุ๊คงเป็นวลีจับใจผู้ชมภาพยนตร์เรื่อง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันธพาลครองเมืองแต่ในความเป็นจริงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นภาพ มายาคติ ที่ครอบงำการรับรู้เกี่ยวกับนักเลงอันธพาลในช่วงปลายทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อย เสียจนกลายเป็นความจริงที่อยู่ในความทรงจำของผู้คนในปัจจุบันไปเสียแล้ว ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงเรื่องราวของกลุ่มนักเลงอันธพาลเหล่านั้นจะไม่ได้เป็นไปตามที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวก็ตาม นักเลงอันธพาล คำว่า นักเลง หรือ อันธพาล นั้นมักถูกสื่อความหมายออกมาในแง่ลบ แต่การนิยามความหมายนั้นผู้นิยามมักเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในวงการของนักเลงหรืออันธพาล แต่หากมองจากสายตาของกลุ่มผู้ที่ออยู่ในวงการแล้วว่าจะไม่ปรากฏคำว่านักเลงหรืออันธพาลที่ให้ความหมายไปในแง่ลบแต่อย่างใด แต่จะพบคำว่า นักเพลง หรือ จิ๊กโก๋ ที่มีความหมายที่ค่อนข้างที่จะเบาลงมามาก จากคำบอกเล่าของปูกรุงเกษมหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นได้เล่าว่า ชีวิตของเหล่าวัยรุ่นชายในช่วงนั้นล้วนแต่มีความคลั่งไคล้ในวัฒนธรรมตะวันตก และชอบฟังดนตรีตะวันตกเป็นชีวิตจิตใจ และชอบการเที่ยวไปตามสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ หรือสถานบันเทิงต่างๆ เช่นถนน สิบสาม ห้างบางลำพูวังบูรพาซึ่งล้วนเป็นแหล่งพบปะกันของบรรดาวัยรุ่นขโจในสมัยนั้นทำให้ในหลายครั้งเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันของเหล่าวัยรุ่นกลุ่มต่างๆที่เกิดการขัดแย้งกันทั้งในกรณีที่เจอกันครั้งแรกแล้วไม่ชอบหน้ากันหรือเป็นคู่อริเก่ากันมาก่อน การทะเลาะวิวาทนั้นมีอาวุธส่วนมากเป็นไม้และมีด แต่ไม่มีอาวุธปืนเข้าไปเกี่ยวเหมือนในภาพยนตร์แต่อย่างใด กลุ่มวัยรุ่นอันตรายที่มีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงเวลานั้นได้แก่ แดงไบเล่ปูระเบิดขวดดำเอสโซปูกรุงเกษมจอร์จเฮาดี้หล่อปังตอตุ๋ยระเบิดขวดและอื่นๆกลุ่มขโจนี้ยังถือได้ว่าเป็นเพียงแค่นักเลงรุ่นเล็กที่นิยมเสียงดนตรีและการเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนฝูงรักในศักดิ์ศรีรักเพื่อนพ้องและนิยมการแต่งกายให้ดูดีเท่านั้นไม่ได้เป็นถึงผู้มีอิทธิพลหรือนักเลงมืออาชีพที่มีหน้าที่ในการคุมกิจการเถื่อนต่างๆแต่อย่างใด สภาพสังคมไทยในช่วงปลายทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ช่วงปลายทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย สังคมไทยอยู่ในขณะขององค์การเปลี่ยนแปลงทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก การขยายตัวของเศรษฐกิจทั้งในด้านการค้าและบริการภายใต้เศรษฐกิจรูปแบบ เสรีนิยม ทำให้กรุงเทพมหานครกลายเป็นศูนย์กลางความเจริญในหลากหลายด้าน ทั้งการศึกษาการแพทย์สินค้าและบริการต่างๆและอื่นๆอีกทั้งกรุงเทพมหานครยังเป็นเมืองที่มีประชากรที่หลากหลาย ทั้งชนชั้นสูงชนชั้นกลางที่ขยายตัวมากขึ้นหรือชนชั้นล่างที่อพยพมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาขายแรงงานในเมืองกรุง วัฒนธรรมต่างชาติโดยเฉพาะวัฒนธรรมอเมริกัน ได้แพร่หลายในสังคมไทยช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเรื่อยมาจนถึงช่วงหลังสงครามเย็น การรับวัฒนธรรมอเมริกันนี้แสดงออกทั้งด้านการแต่งกาย การไว้ทรงผมให้เหมือนกับดาราฝรั่งโดยเฉพาะเจมส์ ดีนและเอลวิส เพรสลีย์รวมทั้งการฟังเพลงร็อกแอนด์โรล วัฒนธรรมอเมริกันได้รับความนิยมในหมู่กลุ่มวัยรุ่นที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร อย่างรวดเร็วและกลายเป็นค่านิยมของวัยรุ่นไทยในยุคนั้น ถึงแม้ว่าปัญหาเรื่องการยกพวกตีกันของนักเลงอันธพาลในช่วงนั้นจะไม่ได้เป็นปัญหาระดับชาติที่ร้ายแรงมากนัก แต่เมื่อเกิดการปฏิวัติขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัญหานักเลงอันธพาลถูกยกขึ้นมาเป็นเรื่องที่ต้องได้รับการปราบปรามอย่างเด็ดขาดเพื่อสร้างความสงบสุขในสังคม การสิ้นสุดของนักเลงอันธพาล ภายหลังการรัฐประหารและขึ้นสู่อำนาจของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์หลังปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้มีการจัดระบบระเบียบสังคมกันอย่างจริงจัง การปราบปรามนักเลงอันธพาลเป็นหนึ่งในนโยบายที่สำคัญอย่างหนึ่ง ระเบียบข้อบังคับมากมายถูกนำมาใช้ในการจับกุมและปราบปรามบรรดากลุ่มวัยรุ่นต่างๆ นักเลงที่มีชื่อเสียงต่างถูกจับเข้าคุมขังคุกที่ลาดยาวกันเป็นจำนวนมาก จนถือได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของกลุ่มนักเลงอันธพาลที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก